สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับนนท์ชนนท์พล Official ครับเมื่อนี้เป็นคลิปที่สองคลิปแรกพี่น้องกระเบื้องไปเยี่ยมผมโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อ ตอนนี้เราอยู่กับพระเอกสองคนครับ พระเอกเสียงเจ็บแจ้นะครับพี่แซมนะครับ
ครับสวัสดีพี่น้อง
แล้วก็พระเอกหนุ่ม อันน้อยๆนี่ มาอักปล่อยคลิปอยู่เดียว
ยางเบิดมือว่าแต่เศร้าเมื่อย
บ่ ส่วนเราขึ้นไปถึงอยู่แล้วเราปวดขา
ไปเลยไปเลย
ไปกันนะพ่อ แล้วก็พระเอกหนุ่มขวัญใจมหาชนต้นวิมลชัย วันนี้
เลินน้ำวิวงามงาม
สวมบทบาท
นี่น่าสิลองมวนคือพี่
อ๋อกุหลาบขาวไหมคือลองมันคือปะ
ลองบ่มวน
ขันเจ้าบ่มันหรอมีผู้ใดมวนแล้ว
กุหลาบขาวกับบ่มวนด้วย
กุหลาบขาวก็จังหาเลยทางนี้ขอบปาก
มันสิมันจะได้กุหลาบเขากำลังอ่านเนาะ
กุหลาบขาวขอบปากปั๊บเลยเลย
เห็นบ่
ตะวัดขึ้นโดดเตะหมุนขึ้นเรื่องแล้วเตะหมุนแต่ล่างอีก
เดี๋ยว
กุหลาบขาวกำลังอ่าน
ดีไอ้เฮ็ดดีแต่ว่าหน่อยว่า
เต้หมุนแบบไหนเถอะเนี่ย
เอ้าเตะหมุนเตะหมุนเกี่ยวลงนั่ง
ป้าไปฟังดูไปฟังดู
ป้าจะไป
ไปฟังดู
ไอ้บ้านนี่
ทางไหนเดี๋ยวนี้
ดอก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 นี่มันบอกดอกให้เตะหมุน
ดอกได้
กุหลาบขาวกุหลาบขาวเด้อ
กุหลาบขาวถึงเท้าแล้ว
เออเอาอีก
แก้วไม่ใจคนหน้ามองจะตา
ที่จะตายเออ
ย
อ่า
คนหัวใจสลายรอวันตายเป็นมือที่ใจได้บ่สร้างสา
เออ สาอีกเอ
ยังหากเธอท้อฟ้าสัญญา
ฟ้าฟ้า เนี่ย
เก่านี่วะนี่วะ
เออเออสุดเลย
นี่วะสัญญา
เอาเราบ่ได้ว่าเตี่ยนี่แล้วก็ว่าสุเทียนได้ล่ะ
เก่า บ่เคยลืม
เออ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 ขึ้นเตะหมุนแล้วเตะลงล่างอีก
คือเขาเต็มรอ
ปาดเถอะ สัก อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้วัดอะไรเนี่ย
นี่เรากำลังจะขึ้นไปเขาเรียกอะไร
อันนี้วัดเกาะลอยแม่นบ่ครับ
วัดเกาะลอย
แม่นบ่
วัด
ศรีมหา
ศ
ราชา
รี มหาราชา
ศรีมหาราชา
เราจะขึ้นบันไดป้าเขายังเอ็นเขาดากอยู่
ประมวลผลโดดแต่เสีย
เอาเริ่มไปพร้อมที่ขึ้นไปผม
วัดเกาะลอยศรีมหาราชา
ไป ถ่ายคลิปกันไป
ไปเรียนเลย
ไปแบตไข่เบิดเอาดิไข่ได้บ่ตาย
เออไปเรียนก่อนมูเจ้า
สวัสดีพี่น้อง FC ที่เป็นทางทุกท่านครับผม
กุหลาบ
ไป
กุหลาบไม่บอก
กุหลาบขาวกำลังอ่ะ
กุหลาบขาวกุหลาบขาวถึงข้าวแล้ว
นี่
แก้ววะเนี่ย
แก้วมัน
แก้ว
ช่วงหลังคลิปมีอะไร
ว่าลองแซมมาเก่าโอเคแล้ว
โอ้ยมาครับ
แซมมาเก่าโอเคแล้วเพลง
สุดยอดแล้วไอ้ เอาจานนี้นี่สมาจานนี้นี่สร้างครูบาอาจารย์นี่นี่ไปเบิ้งออกสายน้ำไอ้นี่คือสุดจากปีนี้เดี๋ยวสิได้เบิ้งไอ้ตลอด
เบิด เบิดเพลงมาหม่องเดียวหม่องกำลังอ่านเหรอ
คนละเพลงคนละเพลง
โอ้ยเพลงเลย
ได้ว่าอามาตย์แบบเสียงหน่อยๆ
ตะการยังเนาะ
ผู้บ่าวขึ้นรอแท้
เอาก้นเวงสีเบื่อเนาะ
ข้างหลังข้างหลังนะ
คือ ถึงเข้าแล้ว
เออพี่น้อง
โอ้ยข้างเขาดักยังมาขึ้นแนวขึ้นบันได
อ๋ออยู่ไหม
ไป
ลักลาน
ปอจะฝ่ายคนเมืองอย่าฝ่ายคนคน
จะไปคนเบิ่ง
อย่าฝ่ายคนเมืองต้องเสือเด้ตอนนี้คอยท้ายตาดากไว้เจ้าอยู่นี่
อยู่ไม่ลักลาน
เอา
มาแล้ว
มาแล้ว
มาอีกแล้วเอ้ย
โอ้ย
ว่าสิบ่มายาย
ตาเนี่ยตาเนี่ย
ที่แรกว่าสิบ่มาน้ำหมู
ขึ้นไว้อยู่บ่ ขึ้นไว้อยู่สิยายมา
โอ้ยขึ้นไหวปะน่ะ
โอ
ตายาย้เนี่ย
ย ไปเมียเมียแม่ซะนี่แม่ พี่น้องปาด
ขึ้นมาเบิ่งหมอลำเต็ม
ปืด ปืดตัว ล่าสุดได้เช้าเมื่อยครับผมคนละคน ปาดพี่น้อง ปืดพี่น้องเห็นเวทีป่ะพุ่นน่ะ โอ้โห
ยาย
กันใช้จีขึ้นมาโหอ่ะ
ไปฮ่องกง268ขันไปมาแล้ว
ไปครับอันนี้จิ๊บจิ๊บป่ะ
บ่คือเก่าได้ยายซุมื้อนี้ เอาขึ้นว่าเก่าเราได้ยาย
โอ้
พี่ครับคุณนี่
อันนั้นทั้งอย่างคือเป็นสีม่วงม่วงม่วง พี่น้องเห็นเวทีป่ะพูนนี่ซูมไปเบิ้งครับพี่น้องครับ พูนเวทีเขาติด ทะเลฟังบุญครับพี่น้อง สุดยอด เศร้าเศร้า
เหลืออีกหน่อยนึง
เวทีอยู่ไกลมากครับตอนนี้เราอยู่บน จะเป็นวัดเกาะลอยนะครับ พี่น้องให้พี่น้องเมืองวิวงามๆปูน ไปต่อไปต่อ ไปต่อ งานน้ำกลนหมูกับไทยตะดากหมูดิเลย ไปก็ได้ ไปไปไป
ปาดไอ้พี่ก่อน
ไอติมโรงทาน ไอแซมโรงทาน อันนี้จะขวางเรานอนอยู่หันดิ นั่นดำปีปีไหม
เห็นว่าอยู่วัดไก่กิมฟรีบ่พอไหนแซม
เอาขันอยุวัดตะเกาไปโรงทานหรือดิ เฮ้ยหยามเนี่ยเพิ่นหยามโรงทาน
ยามลงทานมันบ่อยู่บ้านเฮามีแต่ลงทานไอติมเนาะ
ป้าถูกฟังนี่แดดแดดเขา
มาพี่น้อง
ไอ้ต้น มองที่เขาเห็นตุปูติปินคือเขาจะเอาเลี้ยงบอกหอยอัน
เลี้ยงหอยอัน
หอยนางรม
หอยนางรมแม่นบ่
มันสวยมากพี่น้อง
แม่นบ่บู
ขึ้นมา
โอ้โห อยากให้พี่น้องมาเห็นเนาะ
สรุปมาเที่ยวหรือมาลำ
เขามาเที่ยวเขามาล่ำนี่
สรุปเรามาเที่ยวเนาะวันนี้วันพักผ่อน
เออวันพักผ่อนเนาะ
แม่น
พักผ่อนอีกวันบ่
วันพักผ่อนอีกวันขับรถมาไกลมากว่าพาผ่อน
พี่น้อง
ป้าดใหญ่พี่น้องมาเห็นเองเนาะว่ามันจังจึงทำได
บ่กล้ายืน
สั้นบ่เป็นวิวป่ะวิวป่ะวิวป่ะ
เสียวงามขาอยู่ดิ
เออคือเป็นวิวฮะ ป้าด
ขาเขาเรือ
อ๋อ
เอาไปทัวร์
เอา
ป้าผู้ใดมองเขาจะขายของโอ้นี่บอกมองเขามา
เจ้าหน้าที่ยางไปผุดได้บัตร
ป้าด
ใส่ผ้าใบก่อน
นั่งไปใส่จ้ะ
พี่น้องครับ
วู้ชุดหมดแล้ว
นี่ครับพี่น้องมองที่
ยางเบิ่งร้านค้า
พ่อไปหอดอยู่บ่จ้ะ
แมนแดดลบลบโต๊ะก่อน
ม องคุณครับพี่น้อง
นี่ละ แดดตกแล้วนี่
ก็ต้องสู่ตัว
มองประตูโค้งพูนครับเพราะขี่รถเข้ามาจากคุณครับพี่น้องครับพาขาแม่ขามา
นี่ แมนนี่ที่เขาบอกให้ไปยังสะพานม่วง โอ้สวัสดีครับ
โอ้
โอ
ส้วัสดีค่ะพ่อ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเอาลงหน่อย
เอา
คือเราลงไปเลย
ป้าจะมา
เอาลงเลยค่ะ
ปืดเดี๋ยวเราไปเดินสะพานม่วงอีกคลิปหนึ่ง
พ่อหักน้องอุ้งอิง
ไป สะพานม่วงอีกครับ
ถอยครับถอย
โอ้ยืนเบิ่งมาแล้ว
ไปไม่ได้หรอวะ
โอ้ยเบิ่งเสียงไผ ได้ยินแต่เสียงเหรอ
เห็นหนูเหรอจ้ะ
ป้าดโถ
รถตู้การไฟก็งามแต่ว่า
เห็นหนูเลยผู้หนึ่งหนูผู้ใหญ่กว่า
นี่
งามเงี้ยเนาะ
หมู่
รถผู้ขาจอดพุ่น ข้างรถบัสเลย
รถบ้านก็งามพอนะกูได้
พุ่นนะโอ้ยรถบ้าน
รถบัสมองเสื้อกันบ่
แผงโซลาร์เซลล์สองแผง
แมนแมนแมน รีสอร์ท
มือคืน
มองเสื้อกัน
รีสอร์ทรีสอร์ทรีสอร์ทหน่อย
นุน
โอ้
ถนน
วิวหลักล้าน
นุนถนนนุน ทะเลไหม
นะ
ทะเลมันช่างกว้างใหญ่ไพศาลใช้พัทยาทั้งในบ้านเนี่ยเอา
พูดนะครับใหญ่
พี่บอก
เอาคุณขี่ไปคนละทางสิ
งานครับ มานี่พระเจ้าไปนี่
ทางนี้ไปใช้สันขึ้นไป
ขี่ไปได้บัน
กอลานทางไหนกอลาน
บางแสน
ทางนี้ขึ้นไปใช้
พุ่นก็ลันทั้งพุ่น
บางแสน
ก็ลันทั้งพุ่น
ทีนี้กอหลานมีสองกอนี่
สี่ไปทัวสี่เลย
โอ้
สี่โพสี่ฝ่ายสี่ไปโอ้
คิดอะไรกัน
แต่จู
กอหลานมีสองกอหัวหลาน
โอ้ยเนาะ
อัปเดตเป็นมือเลยวันนี้บ่เคยได้มาที่ย่างดีจ้ะ น้ำ
คลิป
น้ำคนไหลบ่ทันเลย
นี่กอลานอยู่ไกลๆ
นี้พาพี่น้องมามุมสูงกันบ่
อัพเดียวอัพเดียวไอ้เพิ่นนำคนไหลบ่ทันเลย
กอลาน
มันบอก
มื้อนี้อัพเป็นมือเลยมื้อนี้
อัพเปิดมือเลยคลิป
เอาแฟนคลิปดิโพส
รวบ
โพส
คอยจะปวดปมือคลิปน้ำโพดแล้วนี่แหละ
หอดพันไหลไหม
นั่นนับอ่ะ
หอดพันไหลดีป่ะ
ออด
หอดดีป่ะ
ออด
โอ้โหหรอวะ
กดอะไรจนปวดปมือเนาะ โอ้โหมุมนี้จะเป็นมุมที่รับแสงครับต้องขอให้พี่น้องในความแสงเขาไหล
ไอ้คนมาทุก
ลอยศรีราชา
ที่กะตาย
พาพี่น้องมาเที่ยวพร้อมครับพี่น้องครับ
แมน
นะครับ
แล้วคลิปต่อไปเราพาพี่น้องไปเดินสะพาน ที่สวย
สะพานเฉียวใส่
มากๆสะพานม่วงสะพานม่วง
เอ้า
เขียวขา
ได้ยินมาเขียว
คลิปต่อไปเราพาพี่น้องไปเดินสะพาน เลี้ยวไปไก่ขวดงามเรื่อยๆต้น อย่าเขาไปหาเล่นออกมาได้
ไปน้องว่า มาหอยขอไปไหว
อ๋อ อุ้ย บ้านบ่มีพระอยู่นี่ มันมีพระอยู่ เออคือจังว่าเขามาสู้กันครับแต่สนุก <laughs> มีพระเป็น พระแท้เลยได้บ่เป็นพระพุทธรูปเลย ไป เดี๋ยวคลิปต่อไปมันจะพาพี่น้องไปย่างสะพานเนาะงามเลย
800 เมตรบ่
คันบอกสะพานนี่เสียอากาศดีแห้งเลย
เมตรเนาะ800 เมตรถึงบ่นี่
ให้มันให้มันเย็นเลย
นะ
ให้มันแดด
ให้มันแดดลงก่อนเลยมา
แดดลง
ประมาณ800 เมตรถึงบ่
ใส่ครับพ่อ
จากประตูมาพี่
เป็นโลแล้วพ่อ
เป็นโลบ่
ครับ
ผมว่าเครื่องลูกนี่ไง
เป็นกิโลไอ้ต้น
เลยครึ่ง
ฮะ
เป็นกิโลครับ
500 เมตรแป๊บเดียวได้
เป็นกิโลครับแมน
กิโลเลยเหรอ แพงบ่
แมนมันทางตรงมันทางตรง
ประมาณ 700-800 เมตรวะ
ผมระว่ามันเดาวัง200-300นี่
โอ้ย
หัวหลานเนี่ยถึง
ปวดร้าว
ปวดร้าวจริงๆ
หนูจ้าแล้วมันถึงหนู ต่ำหนูก้อนได้ว่าหัน
สลบตัวที่มา200 เมตรจังเลย
เล่นเป็นเล่นเป็นกิโลอะ
หนึ่งสองสามโลหนึ่งพุทธิเนี่ย
ฮอด
พ่อบอกโศกตาเอาเนาะ
เอาพี่น้องเม่นมาบางวัดพ่อโลป่ะน่ะ
อ่ะทางเข้าเกาะลอยครับพี่น้องจาก เดี๋ยวอย่างนี้ซูมเบิ่งพี่น้อง จากประตูโค้งพูน จนว่าฮอดหมอนี่ครับพี่น้องเม่นคำว่ามันฮอด1 กิโลบ่
วันนั้นว่าอยู่ขึ้นมาแล้วอยู่ฮ่องกงขึ้นมาแล้วขึ้นมาหลายขั้นหลายมีแล้ว
ใครรู้ครับ
ฮ่องกง
มาเด้อถึงมาฮอดแล้วเด้อ
268 ขั้น จริงๆ
เอาเลยลูกพี่
ขึ้นเกือบบ่ฮอดไหม
เศร้าแหบ
อู้ยหยุดอยู่3เทื่อ200กว่าขั้น
เจ้าทานสามเทื่อบ่
ขึ้นไปหาพระใหญ่หน่อยไหมครับว่าถ้าใคร มาต้องขึ้นถ้าไม่ขึ้นแสดงว่ามาไม่ถึงฮ่องกง
มาบ่ฮอด
200ก็ขันมันก็บ่
ก็เลยต้องขึ้น
สูงหรอก
แต่ว่าโอ้ยแต่ว่า ขึ้นกระเสาเด้อ ตายเขาก็บ่ขึ้นอีก
แล้วหัน
เป็นหยังจ่าพ่อ
สูงสูงแบบว่า แนบลงไปเฮ็ดแต่โอ้ยเสียวขาไม่เอาพอจับเล็กลงสิไหม
กระเซ้ากันบ่ นั่งกระเซ้าไป
แมน
แม่นกระเช้าลอยฟ้าแหม่
ตามภูเขาเนี่ยนะ
ตามภูเขาจักจะได้รู้
เอือ
ขึ้นไปวัดพระใหญ่อู้ข่อยเศร้าเศร้า
ว่าเป็นตาไปแต่วะ อยู่ไสนี่เป็นตาไปแท้
เศร้าบ่ขึ้นอีกแล้วดิ
เศร้าบ่ขึ้นอีกแล้ว
ฮ่องกง
ไปฮ่องกงคนหนึ่ง
จบเถิดชาตินี้
ปีไหนที่ไปอันนอร์เวย์ ขอบคุณกำลังใจครับพี่
เขาต้อง
นี่บ่นอร์เวย์
น้อง
เขาตึงไปเขาต้องไปเขาคืนเขาเช็ดจากกลัวกันทดสอบ
นี่ใกล้ๆนี่เขาที่
เขาจีจะกูดอ่ะ
เนี่ยไอ้ขึ้นไป
ไปมาแล้วแต่ว่าบ่ได้ย่างขึ้นรถ
เอา
โคตรเสียวโคตรเสียวเลย
บอ ขึ้นรถกับแมนอยู่มันสิมีบางอย่างขึ้นไปสุดสายพุ่นแหม
บ่ได้ย่างแต่ว่า ขึ้นรถอันโอ้ได้ย่างอยู่
เอาแล้วไปหยังคือบ่ย่างขึ้นไปฮอดบัง
ได้ย่างอยู่
ฝ้าแดงฝ้าแดง
ได้ย่างมันขึ้นไปมัน
เดี๋ยว เสื้อตัวนี้แต่บ้านนี่มันติ
ครับพ่อ
แม่น
บ่ซักเลยฮะ
ถอดบ่ได้ บ่
บ่ถอด
บ่ถอดแล้วก็บ่อาบ
แหงเอาใส่ว่านแหงค่าขิ้งพร้อม
แม่น
อาบน้ำบ่หลับบัด
อาบอยู่ครับแต่ว่าบ่ถอด เพราะว่าเราก็สิบ่ซักความเสียตัวนี้เพราะมันสิดึบ
โอ้ยันไรเส้นลึบ
สิเอาตัวไม้มานุ่งแต่ตัวนี้เก็บไว้นะ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องรอคลิปอะไรที่ลงไป
ครับผม
อยู่ดีมีให้สดอยู่เท่านี้ละ
โอเคคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งมุมสูงครับนะครับ
มา ชมวิว
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีหยังนะครับพี่น้องติดตามด้วยครับเด้อครับสวัสดีครับ